สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนกลุ่มที่ 4 กลุ่ม Aroma Therapy Rose Oil หรือน้ำมันกุหลาบมอญค่ะ ดิฉันนางสาวนวพรทองลิ่มค่ะ
และดิฉันนางสาวธนชพรใจคำค่ะ
ค่ะ พวกเรานักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 รุ่นที่ 30 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยาค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มนะคะ เราจะมานำเสนอหัวข้อค่ะ โดยหัวข้อแรกของเรานะคะ นั่นก็คือความเป็นมาค่ะ ค่ะทุกคนทราบดีใช่ไหมคะว่าในปัจจุบันนี้ผู้คนมีการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น มีความสนใจในสมุนไพรมากยิ่งขึ้น และนำสมุนไพรมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะและในโลกปัจจุบันของเรานั่นเองนะคะ ได้มีการใช้เทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้น และอีกทั้งยังมีปัจจัยทั้งทางด้านครอบครัว เศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครองต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั่นเองค่ะทำให้ผู้คนเกิดความเครียด เกิดความวิตกกังวลทำให้มีอาการนอนหลับไม่เพียงพอ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเขาให้มีความทรุดโทรมลงค่ะ ดังนั้นนะคะ กลุ่มเราจึงเล็งเห็นความสำคัญนี้ จึงได้ทำการสืบค้นสมุนไพรค่ะ โดยสมุนไพรที่เราเจอนั่นก็คือกุหลาบมอญนั่นเองค่ะ โดยกุหลาบมอญของเรานะคะ จะมีสรรพคุณในการช่วยคลายความวิตกกังวลนั่นเองค่ะทำให้หลับง่ายมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมค่ะ ดังนั้นเราจึงนำกุหลาบมอญมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา โดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ โดยเราทำเป็นแบบลูกกลิ้งนั่นเองค่ะวัตถุประสงค์ของเรานะคะ เพื่อทำการศึกษาเกี่ยวกับสรรพคุณของกุหลาบมอญนั่นเองค่ะ ที่ช่วยในการคลายความวิตกกังวลทำให้หลับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยวัสดุอุปกรณ์ของเราสามารถหาง่ายตามครัวเรือนค่ะ
ค่ะ วิธีการทำนะคะเรานะคะจะนำดอกกุหลาบมาค่ะ เราจะนำดอกกุหลาบมาล้างค่ะ ให้สะอาดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปทำให้แห้งโดยการตากแดดค่ะ เมื่อดอกกุหลาบมอนแห้งนะคะ เราก็จะนำมาทอดลงในน้ำมันค่ะ ซึ่งเราจะทอดจนกว่าจะออกสีค่ะ เมื่อน้ำมันนะคะออกสีแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองโดยใช้ผ้าขาวบางค่ะ ค่ะพักไว้จนเย็นค่ะ เราจึงเติมการบูรพิมเสนและเมนทอลลงไปค่ะ คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อคนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะนำบรรจุลงในขวดลูกกลิ้งค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ผลการสรุปผลการศึกษานะคะ จากการทดลองนะคะนำค่ะ โดยเรานะคะได้นำไปให้ผู้ทดลองใช้เป็นจำนวนทั้งหมด 54 คนค่ะ พบว่านะคะไม่พบอาการระคายเคืองเป็นจำนวนทั้งหมด 98.1% ค่ะ และยังมีพบอาการระคายเคืองต่อผิวหนังเป็นจำนวนทั้งหมด 1.8% ค่ะ และผลการศึกษานะคะ พบว่าน้ำมันดอกกุหลาบมอญค่ะ ช่วยลดความวิตกกังวลและช่วยทำให้หลับสบายมากขึ้นเป็นจำนวนทั้งหมด 98.1% ค่ะ และช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายเป็นจำนวนทั้งหมด 100% ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐธิดา ทิพวงศ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวดวงกมลพระคำตันค่ะ
ดิฉันนางสาวกิติยายอดออนค่ะ
พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากกลุ่มยาหม่องสมุนไพรเสลดพังพรนะคะ คณะผู้จัดทำได้เลือกเสลดพังพรมาใช้ทำเป็นยาหม่องนะคะ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ยาหม่องสมุนไพรเป็นสิ่งที่คนนิยมใช้ เพราะว่ายาหม่องจากสมุนไพรนะคะ มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการต่างๆ เสลดพังพรช่วยรักษาผดผื่นถอนพิษ จากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ คณะผู้จัดทำนะคะ จึงจัดทำยาหม่องสมุนไพรจากเสลดพังพรขึ้น โดยนำสมุนไพรมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ และสามารถนำมาใช้ได้เองค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำยาหม่องจากเสลดพังพรนะคะ 2. เพื่อศึกษาประโยชน์และ สรรพคุณของเสลดพังพรค่ะ
อุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ 1ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ1นะคะตั้งกระทะนะคะด้วยไฟอ่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ300มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็นะคะใส่เสลดพังพอนนะคะลงไปนะคะ1กิโลกรัมค่ะ จากนั้นนะคะเคี่ยวเสลดพังพอนนะคะจาก3ส่วนนะคะให้เหลือนะคะ1ส่วนค่ะนั้นนะคะนำผ้ากรองนะคะกรองเศษของเสลดพังพอนนะคะแยกออกจากสารสกัดของเสลดพังพอนค่ะ4นะคะ นำขี้ผึ้งนะคะมาละลาย น้ำมาละลายนะคะ2ขีดค่ะ5นะคะใส่พิมเสนการบูนนะคะอย่างละ20มิลลิลิตรนะคะ และใส่น้ำมันละกำนะคะ100มิลลิลิตรค่ะขี้ผึ้งที่ละลายทิ้งไว้แล้วก็ไวซาลีนนะคะใส่ลงไป ผสมกับน้ำมันสารสกัดเสลดพังพอนที่เราได้สกัดไว้นะคะ6นะคะนำไปใส่ผลิตภัณฑ์นะคะก็คือใส่ขวดยาหม่องเสลดพังพอนค่ะ
ค่ะสำหรับสรุปผลการศึกษานะคะ จากการทำยาหม่องสมุนไพรจากเสลดพังพอนนะคะแบบสอบถามของนักศึกษา ที่มีอาการแมลงสัตว์กัดต่อยผื่นคันนะคะจำนวน 16 คนค่ะ ลดอาการผื่นคันมากที่สุด 14 คนค่ะ คิดเป็น 85.7%นะคะ จากการทดลองของผู้ใช้ พบว่าผล การรักษาอาการผื่นคันจากการทายาหม่องสมุนไพรจากเสลดพังพอนนะคะ ผู้ใช้นะคะมีอาการดีขึ้นหลังจากใช้วันละ1ครั้งก่อนนอนเป็นเวลา3วันค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ